สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเล็กเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ สีเสื้อมงคลวันหวยออกหนึ่งตุลาคม พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมกันแล้วเชื่อว่าข่าวหวยหลายท่านต่างก็คงตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ใช่ไหมคะแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางและเป็นอีกหนึ่งความเชื่อเลยนะคะสำหรับสีเสื้อที่จะใส่ในวันหวยออกในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ซึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมหวยออกวันพุธโดยคุณโน้ตบุ๊กปลุกดวงได้เผยสีเสื้อมงคลในงวดนี้ พร้อมกับเคล็ดลับโดยสีเสื้อมงคลในงวดนี้คือสีฟ้าและสีเหลืองทริคเสริมดวงเวลาก้าวขาออกจากบ้านขอลงท้ายด้วยเลขห้าผู้ชายไม่ให้โกนหนวดผู้หญิงห้ามตัดเล็บตัดผมใครที่อยากปังตอนเช้าใส่บาตรด้วยของสีเหลืองร่วมกับน้ำเปล่าหรือทำบุญกับสภากาชาดไทยแล้วอธิษฐานเรื่องโชครับรองปัง ขอบคุณที่มาจากคุณโน้ตบุ๊กปลุกดวงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ